ครับ มาแล้ววันนี้เราก็ เกี่ยว ประท้วงกันฮะวันนี้มีการประท้วงกันขึ้นอีกแล้วนะครับ นะประท้วง หนึ่งนักศึกษารามก็ไปยื่น ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานะครับ และอันที่สองก็ ไปยื่นหนังสือที่กระทรวงคลังนะครับในวันนี้นะครับ ก็ เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยครับ เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะเมื่อความไม่เมื่อความไม่เป็นธรรมมันเกิด นะการเรียกร้องก็ต้องก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะครับเป็น เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้ตอนผมดูข่าวก็ นักศึกษารามก็ไปยื่น ให้ประธานประธานรัฐสภานี่ ดำเนิน เรียกข้อเรียกร้องเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมในเรื่องการเยียวยา ของเราชนะเราชนะซึ่งเยียวยา ให้ไม่ทั่วถึงนะครับให้กันไม่ทั่วถึง พอไม่ทั่วถึงก็มันก็เกิด หลายๆกลุ่ม ซึ่งเขาก็ไม่พอใจรัฐบาล จริงๆแล้วเขาไม่พอใจรัฐบาลมาตั้งนานนมแล้วนะครับ ไม่ไม่ใช่เพิ่งไม่พอใจรัฐบาลในวันนี้พรุ่งเมื่อวัน หรือพรุ่งนี้แต่เขามีมานานแล้วนะครับมีมานานแล้ว แต่มันยังไม่รุนแรงนะมันยังไม่กระเตื้อง จนกระทั่งพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ ก่อนจะถึงไอ้ก่อนจะถึงปีหกสี่นี่ปีหกสามนี่มันเริ่มก่อวอร์ดกันมาก่อนแล้ว พอมันก่อวอร์ดมาเรื่อยๆพอปีหกสี่ก็ เริ่มจริงจังตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเป็นต้นมาเลยนะครับ ขณะนี้ก็มีการไปประท้วงอยู่ที่หน้าประท้วงไอ้ ไอ้กระทรวงคลังนะครับกระทรวงคลังเมื่อประมาณ หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นเฮ้ยนี่มันเออสองทุ่มนะ ประมาณหกโมง มันไม่ใช่หกโมงนะครับสองโมงนี่ เออนี่แหละเมื่อเมื่อตอนบ่ายโมงเมื่อตอนบ่ายโมงนะตอนบ่ายโมงก็ไปยื่นเรื่อง ไปยื่นเรื่องข้อเรียกร้องเรื่อง ความไม่เป็นธรรมในการเยียวยาของกองชนะจน แล้วก็กระทรวงการคลังก็ปิดประตูนะครับไม่ยอมให้ประชาชนเข้าไปข้างในนะเพื่อไปยื่นหนังสือ นะ เพียงแค่ไปยื่นหนังสือนี่ก็ รัฐบาลนี่กลัวนะครับนะเจ้าหน้าที่ก็กลัว กลัวเป็นเป็นหัวหดไปหมดแล้วนะครับ แค่เขาไปยื่นหนังสือนะครับนะเนี่ยคือปัญหา การยื่นหนังสือนี่ถ้าเราจัดให้เขาเข้าไปยื่นอ่ะสามคนสี่คนห้าคนมันก็ไม่ใช่ปัญหาก็เปิดประตูไว้นะมันก็ได้แล้วแต่นี่มันไม่ใช่นะครับเอาโซ่มาล็อกกุญโจงกุญแจ ทำยังไง เรือนจำอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอยู่จริง ไม่ใช่มันไม่มีนะครับมันมีอยู่จริง พอมันมีอยู่จริงเขาก็ต้องมาประท้วงนะครับต้องมาประท้วง <coughs> ส่วนที่รัฐสภานั้นนิสิตนักศึกษารามคำแหงก็ได้ไปยื่นเรื่องเหมือนกัน แต่เขาไปยื่นก่อนที่ที่ไอ้น้องไม้จัดจัดนอกที่จะมายื่นที่กระทรวงคลังนะครับ ก็เขาไปยื่นเรื่องการเรียกร้องในการ จ่ายเงินไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะคือทั้งสองอย่างนี้มันมัน มันเหมือนกัน พอนักศึกษารามยื่นแล้วก็จะมีตัวแทนซึ่งเป็นเลขาของประธานชวนหลีกภัยนี่เรามารับหนังสือแล้วก็ ด้วยตนเองแล้วก็กล่าวพูดเพราะเหตุผลว่าในรัฐสภาเขากำลังประชุมกันอยู่ นะครับก็เลยส่งตัวแทนลงมานะครับก็ ตัวแทนของท่านนายรัฐประธานชวนก็ ลงมารับหนังสือเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ ยื่นเพื่อที่จะดำเนินการ ส่วนมากระทรวงการคลังนี่มีปัญหานะครับ ปัญหาที่ไม่ยอมมารับหนังสือเนี่ยคือปัญหานะปัญหา ซึ่งกลุ่มราษฎรนี่ก็ไปกระทรวงการคลังยื่นสามข้อเรียกร้อง เยียวยาประชาชนให้ทั่วถึงทุกคน นะ ทุกคนนะครับเพราะว่า ขณะนี้มันมีความเหลื่อมล้ำกันเยอะเหลื่อมล้ำกันเยอะนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเมื่อเมื่อจะเยียวยาเรื่องโควิดนี่มันไม่ประชาชนไม่ได้เป็นผู้เริ่ม เรื่องโควิดนี่นะครับไม่ใช่ประชาชนเป็นผู้เริ่มผู้เริ่มคือรัฐบาล ซึ่งเป็นคนประกาศว่ามีโควิดที่นั่นที่นี่มีคนติดเชื้ออย่างนั้นอย่างนี้ ถูกไหม คนเขาก็เลย ทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบ พอได้รับผลกระทบปั๊บ นี่การเกิดให้การเยียวยามันต้องทั่วทุกตัวคนเหตุผลเพราะว่าโควิดมันเป็นไม่ใช่มันเป็นตั้งแต่อายุ ปีห้าปีหกหกปีเป็นหมดนะครับเพราะโรคมันไม่เกี่ยวกับคนอายุมากอายุน้อยนะครับ งั้นประเทศไทยเนี่ยเวลา อาจจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยถ้าเรามองกันให้ดีๆนะคือการเลือกข้างนั่นเองนะครับ นะการเลือกข้างในการให้นั่นเองนะครับ นะ เพราะในขณะนี้มันมีอยู่สองประเภทคือ คนมันมีอยู่สองจำพวกจำพวกหนึ่งก็เสื้อ ฝ่ายประชาธิปไตยพวกไอ้จำพวกหนึ่งก็พวกเผด็จการนะครับนะไอ้พวกเผด็จการคือพวกทำลายชาติมันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นะส่วนพวกระบอบประชาธิปไตยนี่เขาเรียกร้องเพื่อให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้า สู่ความเอ่อ สู่ความเป็นเป็นสากลสำหรับ โลกใบนี้นะครับโลกใบนี้ แต่ไปไปมาๆในกลายเป็นคนละเรื่องไปแล้วนะฮะ กลายเป็นว่าทุกวันนี้ ชีวิตของคนไทยเนี่ยมันตกอยู่ในหลุมพรางแล้วนะครับตกอยู่ในหลุมพราง <coughs> ซึ่งเป็นกับดักของรัฐบาลที่มาหลอกล่อให้ประชาชน นะดีอกดีใจว่าจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้พอเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะคนละเรื่องกันแล้วนะ นะ พูดอย่างทำอย่างนะครับนะครั้งแรกพูดบอกจะจ่ายเงินสด นะจ่ายให้เงินสดเพื่อมาใช้จ่ายในยามในในเรื่องที่จะประชาชนจะต้องนำไปใช้จ่ายในณเวลานั้นเดี๋ยวนั้นแต่พอ พอครม.อนุมัติออกมาก็พลิกกลับไปอีกแบบหนึ่งนะจากที่ว่าจ่าย สองเดือนเดือนละสามพันห้าก็กลายเป็นว่า จ่ายไปรายสัปดาห์ไปซะแล้วนะไอ้นี่คือทำความไม่พอใจให้กับประชาชนทั้งประเทศนะครับ ทำให้ความไม่พอใจของประชาชนมันเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยรัฐบาลจะทำเฉยเมยทำไม่รู้ไม่ชี้ ทำไม่สนใจนี้ไม่ได้ขาดนะเพราะประชาชนเนี่ยพอเขารวมหัว รวมตัวกันนะถ้าเขาขับไล่ขึ้นมานี่รัฐบาลก็จะหนาวนะครับก็จะหนาวแล้วจะมาโทษประชาชนว่า ก้าวร้าวนะไม่ได้เรื่องอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ นะ เหตุผลเพราะประชาชน อ่าเขามีความเดือดร้อนนะส่วนรัฐบาลนั้นอยู่สบายๆรับเงินเดือนเดือนละสองแสนสามแสน ห้าแสนล้านเนี่ยนะนะแล้วค่าเบี้ยประชุมครั้งละกี่พัน อย่างนี้มันอยู่กันสบายครับเพราะมันมันเวลามาประชุมก็ไม่ได้มานั่งทำอะไรมานั่งยกมืออย่างเดียว นะเวลาพูดก็พูดพอให้ให้ลอยปากให้ลอยปากอย่างเดียวนะให้มันปากมันเคี้ยวเท่านั้นเองนะพอเข้าจริงก็ลงมาจากบัลลงมาจากไอ้ข้าง ที่ประชุมแล้วก็มานั่งกอดคอกินเหล้ากินเบียร์กันเหมือนเดิมไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้น นะแต่เวลาอยู่ในรัฐสภาปาเล่นปาหีด่ามึงกูชิบหายไปปวงหมดแต่จริงๆแล้วด่าสะใจให้ประชาชนเห็นว่าโอ้กูด่ามัน กูด่าอร่อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับ จากนั้นโลกโครงการเราชนะจนเนี่ยมันจึงสร้างปัญหาให้กับคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่โครงการแรกๆมาแล้วนะสร้างปัญหาให้กับประชาชน นะ จริงๆแล้วนะกระทรวงคลังมันน่าจะจำเอาบทเรียนครั้งแรกนะครับ ที่คนไปประท้วงถึงในกระทรวงคลังนะ มาเป็นบทเรียนนะครับแต่ก็ยังไม่แก้ไขนะยังไม่มีแก้ไข รัฐมนตรีกระทรวงคลังกี่คนแล้วนะที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนจนกระทั่งเลอะเทอะเละเทะ นะแล้วมาเที่ยวดูถูกประชาชน นะว่า โทรศัพท์เครื่องไม่กี่บาทก็ไปซื้อเอาเองฮะเนี่ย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 คือเป็นคือนี่คือปัญหาของคนปากไม่ดีนะครับปากพล่อยนะมาด่าประชาชนกล่าวหาประชาชน นะทำยังไงชีวิตคนเรามันถ้ามันมีความร่ำรวยเหมือนกันมันคงไม่มาเรียกร้องความเป็นธรรมหรอกครับในสังคมนี้นะ เพราะไม่งั้นนักจิตวิทยามันจะพูดว่าซิกมันฟรอยด์มันก็บอกอยู่แล้วว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลใช่ไหมคนเรามันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วในชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตายนะเพราะหนึ่งเราเกิดมาเหมือนกันว่าเป็นคนมีสองมือสองเท้าสองตาสองจมูกสองรูจมูกสองรูสองหู แต่เวลาเราไปประกอบอาชีพหรือเราไป ทำมาหากินนะหรือ อะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเท่าเทียมกันได้อยู่แล้วเพราะเหตุผลว่าการทำมาหากินแต่ละคน ใช้ความรู้ความสามารถต่างกันไปนะใครมีความรู้มากมีประสบการณ์ที่ดีก็คนนั้นก็พยายามหาเงินหาทองได้เยอะหาทรัพย์สมบัติมาไว้ ให้กับตนเองได้เยอะคนไหนที่เขา ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอเขาก็ ไปรับจ้าง รับจ้างเป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์รายปีก็แล้วแต่เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หนึ่งตัวเองสองครอบครัว สามพ่อแม่ฮะสี่ญาติพี่น้องที่มารวมหัวมารวมมาตุ้มกันนะ เนี่ยตรงนี้แหละคือปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันนี้ที่แก้ไม่ได้เลยเพราะเหตุผลเพราะว่าไม่มีการแก้นะครับ ไม่มีการแก้ไขเลยนะครับนะมีแต่ว่า ไปซื้อรถถังซื้อบอลลูนซื้อเครื่องจับ วัตถุระเบิดอย่างเงี้ยมัน แล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสำหรับประเทศไทยเลยนะครับ กลายเป็นว่าเป็นแหล่งทุจริตคอร์รัปชันทำให้ชีวิตของคนไทยนี่เดือดร้อนกันไปทั่ว นะเดือดร้อนไปทั่ว <coughs> แล้วเวลาออกมาพูดพวก รัฐบาลเนี่ยเวลาออกมาพูดแต่ละครั้งแต่ละครานี่โอ้โหแม่งฟังไม่ได้ นะครับฟังไม่ได้ จริงๆแล้วนะถ้าบริหารประเทศไม่ได้มันก็ไปทั้งยวงเลยดีแล้วครับลาออกมันให้หมด ก็จบไปแล้วคนอื่นเขาได้มาบริหารประเทศต่อไม่ใช่อยู่กันแบบโอ้โหแย่นะครับเนี่ย และเนี่ยการเรียกร้องเกี่ยวเรื่องเงินเยียวยาเราชนะจนวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ก็จะเริ่ม มีการลงทะเบียนแล้วนะครับ ส่วนเมื่อวันที่ยี่สิบนี่ก็ลงทะเบียนไปรอบนึงแล้วก็คือครึ่งคนละครึ่ง อ่าเขาบอกว่าเก้านาทีเต็ม อ่าเก้านาทีนะครับเต็มเลยไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันเต็มได้ยังไงนะ นะอันเนี้ยแล้วทุกครั้งที่ลงลงมีการลงทะเบียนไอ้พวกนี้นะไม่ว่าจะเราไม่ทิ้งกันคนละครึ่งเลยก็แต่ มันเต็มทุกครั้งแต่พอถึงพอเลยกำหนดเป็นสิบห้าวันเนี่ยปรากฏว่าไม่เหลือบานเบอร์ นะเหลือทิ้งสามแสนสี่แสนให้คนลงใหม่ทุกครั้ง นะครั้งล่าสุดก็คนละครึ่งเหมือนกันลงกันกับเต้นกับตายผลสุดท้ายก็มาลงรอบสองสามสี่ห้า เออมันก็แปลกนะคนไหนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งลงเราไม่ทุ่งไม่ทิ้งกันหรือโครงการอะไรก็แล้วแต่ถ้าลงแล้วไม่ใช้เนี่ยทีหลังพอเขามาลงทะเบียนอีกก็ ตัดออกต้องให้มันดีดออกไปเลยนะครับมันต้องดีดออกไปคนพวกนี้มันไม่จริงใจ มันมาปั่นป่วนให้รัฐบาลมีปัญหา นะทำให้คนที่เขามีโอกาสไม่ได้โอกาส มันต้อง มันต้องมีมาตรการนะครับไม่ใช่อยู่แล้วปล่อยให้มันมา สมัครแล้วก็ นั่งลอยนวลอยู่สิบสี่วันสิบห้าวันตามที่รัฐบาลให้ใช้จ่ายมันไม่ใช้ แล้วทำให้คนอื่นที่เขาไม่ได้เนี่ยมันพลอยขาดโอกาสไปด้วยไอ้คนอย่างคนประเภทนี้มันต้องจัดการนะครับไม่ใช่มานั่งเพิกเฉยบางคนลงมันสิบรอบมันได้ทั้งสิบรอบแต่มันไม่เคยใช้บริการน่ะนะ เนี่ย เนี่ยคือปัญหานะปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะพวกรัฐบาลทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ดีแต่จะ มาจับนักเรียนนิสิตนักศึกษานะขณะนี้ประชาชนคนไทยอายุเยอะๆนี่เขาเริ่มจะไม่พอใจนะเมื่อไม่พอใจรัฐบาลเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับระวังให้ดีนะครับถ้าเขาพร้อมใจกันออกแล้วโอ้ยุ่งเลยนะครับเพราะว่า ขนาดมกรานี่มีวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองมกราเนี่ยมีแพ้มีมาแค่ยี่สิบสองวันเลยประท้วงไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ประท้วงไม่เว้นแต่ละวันนะครับ นะเนี่ย นะครับแล้วก็ นโยบายของรัฐบาลแต่ละนโยบายออกมานี่โอ้โหแม่ง ดูไม่ได้เลยนะใช้ไม่ได้เลยไม่ได้สักเรื่องเดียวนะครับนะ ความเป็นธรรมของมนุษย์ในสังคมเนี่ยมันถ้าทุกคนมีบัตรประชาชนเนี่ยคุณก็ต้องให้เขาไป คนไหนที่ไม่มีบัตรประชาชนก็ไปทำให้ถูกต้องซะ ทุกคนก็ได้เท่าเทียมกันหมดแต่นี่ไม่ปล่อยปละละเลยนะปล่อยปละละเลยและปล่อยให้ประชาชนต้องมาประท้วงไล่อยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้เป็นรัฐบาลแบบไหนนะที่มีประชาชนออกมาไล่แม่งทุกวันนะทั้งปีเมื่อปีที่แล้วทั้งปี ปีหกสามทั้งปีมาปีหกสี่นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบสองยังไม่เว้นเลยนะครับด่ามันได้ทุกวัน มันไล่ได้ทุกวันเดี๋ยวก็ยังหน้าด้านอยู่ทุกวันนะแปลกประหลาดนะครับเนี่ยเป็นเป็นรัฐบาลที่แปลกประหลาดนะสำหรับสังคมไทยนะครับนะ งั้นเราจะเห็นว่าวันนี้นะ มีอยู่สองสองกลุ่มแล้วที่ไปเรียกไปยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาแล้วก็กระทรวงคลังนะเกี่ยวกับเรื่อง นโยบายเราชนะจนเราชนะนี่ครับ เหตุผลเพราะว่าวันนี้วันที่สองเหลือเจ็ดวันนี้ต้องลงทะเบียนกันแล้ว พอลงทะเบียนเลยเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องว่าลงทะเบียนไม่ได้นะ เน็ตล่มมั่งนะ ไอ้โทรศัพท์ ใช้ไม่ได้นะเหตุผลเพราะว่าเครือข่ายมันอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนกับวันนี้นะครับวันนี้ทั้งวันเลยนะเกือบเกือบครึ่งวันนะวันนี้ เน็ตล่มนะเน็ตล่มของ ภาคกลางจังหวัดอะไรผมไม่พูดนะครับขี้เกียจไปบอกเดี๋ยวก็หาว่าเราไปใส่ร้ายป้ายสีเขาทิ้งทิ้งทั้งทั้งที่มันเรื่องจริงนะครับ เน็ตล่มทั้งจังหวัดเนี่ยคิดดูแล้วกัน การที่ทำให้เน็ตล่มบ่อยๆเนี่ยมันผลเสียก็คือระหว่างที่เขากำลัง ทำธุรกรรมออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้เขาเสียหายนะเสียหาย เวลาโอนเงินเนี่ยตามทำตามธนาคารธนาคารตู้ต่อตู้ หรือตามมือถือมันเสียหายหมดนะครับมันเสียหายหมดนะไม่ใช่ว่า เอ่อ ทำแต่พอไปวัดไปวาหรือทำแต่พอพิธีอย่างนี้มันไม่ได้นะครับไม่ไม่ได้นะ ก็เรื่อง เราชนะเราชนะนี่ครับก็จะเกิดปัญหาจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าแน่นอนนะครับกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะมีการเรียกร้องกันอีกเยอะอีกเยอะนะครับนะเพราะความไม่เป็นธรรมมันมีนะครับมันมีเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ เอ่อเรียกร้องนะครับไม่ไม่จัดนอกเขาก็ไปยื่นหนังสือให้กระทรวงคลังแล้วก็มีข้อเรียกร้องว่า ให้กระทรวงให้คำตอบภายในเจ็ดวันนี้นะครับถ้าไม่มีคำตอบนี่เดี๋ยวมีเรื่องนะครับเดี๋ยวมีเรื่อง นะเดี๋ยวเขาจะมาทวงถามอีกนะครับทวงถามอยู่นั่นเลยครับ นะเหตุผลว่าที่ขอเวลาเจ็ดวันเพราะมันถึงวันที่ยี่สิบเก้าพอดีเลยวันนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าพอดีนะ ก็ถึงวันที่เขา เอ่อ เอ่อกับลงทะเบียนเราชนะนะครับ พอหลังจากนั้นมาวันที่ห้ากุมภาก็เป็นการจ่ายเงิน รวดงวดแรกให้กับ กลุ่ม กลุ่มสวัสดิบัตรสวัสดิการอะไรของรัฐนะครับ ที่ผมพูดไม่ค่อยถูกนะครับเรื่องบัตรสวัสดิการเพราะผมไม่ได้เป็นบัตรเบิดอะไรกับเขานะครับ นะไม่ว่าจะบัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรอะไรธงฟ้าธงเฟ้ออะไรผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องนะ เนี่ย แล้วมีอย่างที่ไหนระบบราชการมามาให้ประชาชนด่าถึงหน้าบ้านตัวเองนะด่าถึงกระทรวงคลัง นะ ด่าแล้วนี่ถ้าเกิด กระทรวงคลังถ้าเกิดไอ้ประชาชนเขาล้อมทั้ง สี่ห้าประตูแล้วทำไงออกกันไม่ได้แล้วไม่นั่งไม่ไม่เหนื่อยเลยเหตุผลเพราะง่ายๆก็คือรัฐมนตรีไม่ยอมออกมารับหนังสือไงนะเนี่ยเป็นถ้าอย่างนี้นะครับนะ แล้วเมื่อกี้ก็ไม่รู้จะไม่รู้ยื่นไปแล้วหรือยังผมก็ไม่ทันดูนะพอดี กำลังเขากำลังชุลมุนกันอยู่ก็เลย ไม่ทันระวังว่ายื่นแล้วยังแต่น่าจะยื่นไปแล้วแหละครับพอเห็นที่หน้าประตูหน้าประตูหลังเขาคนก็เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้ว นะครับ เนี่ยมีคนเฒ่าคนแก่ก็ไปยืนด่าทออยู่ข้างหน้าเลยโอ้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับจะทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองได้ยังไงยากนะครับยากตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ยังอยู่นะครับไม่มีทางนะครับ ตอนนี้ตอนนี้รัฐบาลนะครับมันกำลัง เวลายืดเยื้อเวลาให้ครบเทอมสี่ปีให้ได้ นะครับ หรือ คือสี่ปีหรือหรือสามเดือนสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าครบสี่พอมันลากไปจนถึงเหลือสามเดือนสุดท้ายนี่ก็ถือว่าครบปีแล้ว นะก็มีการเลือกตั้งใหม่กันอีกนะครับเนี่ย อ่ามีมีหน้ากระทรวงคลังมีคนไปนอนอยู่แล้วมีมีคนไปนอนอยู่หน้ากระทรวงคลังแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมี คนอายุเยอะด้วยนะครับไปนอนกระทรวงคลังเพื่อรอคำตอบ นะรอคำตอบ แค่นี้คือ หน่วยงานราชการเนี่ยมันเสียหายก็เพราะเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องไม่เป็นธรรมนะครับความไม่เป็นธรรมนะครับพอรัฐพอรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มาโดยแบบ หยิบจับฉวยมาเหมือนกันนะครับไม่ได้มาแบบ เลือกตั้งอะไรกันทั้งสิ้นนะไปหยิบไปหยิบหยิบหยิบจับจับเอามานะครับเนี่ย ที่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็เหมือนกันโอ้โหมีเรื่องมีราวโอ้โหสนุกสนานเฮฮาไปหมดนะครับนะครับ ก็ประท้วงกันทั้งนั้นเลยครับตอนนี้มีแต่ประท้วงมีเกือบทั่วทุกประเทศเกือบทั้งประเทศแล้วนะครับ นะเกือบทั้งประเทศ อ่าเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ นะความล่มสลายมันก็ต้องมีจนได้นะครับมีจนได้ นะครับการเรียกร้องในระบอบประชาธิปไตยเรื่องความเป็นธรรม ตอนนี้ประชาชนเขาเริ่มรู้ ประชาชนเริ่มรู้เริ่มออกมาสนับสนุน ฝ่ายประชาธิปไตยกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะไม่ว่าจะฝ่ายเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเหลืองก็มีไม่กี่คนแล้วตอนนี้นะครับที่ว่า ยังอยู่ใน กระดองอยู่นะครับนะยังอยู่ในกะลาอยู่เนี่ย มันก็ ยังไม่ยังไม่ตื่นตัวยังไม่ตื่นรู้นะครับ ก็ต้องทำใจไว้นะครับคนพวกนี้ นะครับในขณะที่ หลายๆคนเนี่ยเขาก็เริ่ม นึกได้ว่าเฮ้ยชิบหายแล้วที่กูทำมาตั้งแต่ต้นนี่มันไม่ถูกแล้วแหละ ในทุกที่อยู่ทุกวันนี้กูเดือดร้อน อุตส่าห์ช่วยรัฐบาลนะผลสุดท้ายความเดือดร้อนมันตกถึงถึงตัวเองแล้วไง ลูกลูกหลานจะไปโรงเรียนก็ลำบากจะกินจะใช้ก็ไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะสนับสนุนรัฐบาลมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไล่รัฐบาลชุดก่อนๆมาโดยตลอดแต่พอมาถึงยุคนี้พศนี้แล้วถึงจะรู้ไงว่ารู้จะรู้สำนึกหรือไม่รู้สำนึกผมไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆนะ ความทุกข์ยากยุคทุกข์เข็นมันก็มาแล้วกับมาถึงที่มาถึงตัวมันเองแล้วนะครับ งั้นในพวกไอ้สลิมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็ต้อง คิดให้ดีนะครับคิดให้ดีเรื่องพวกนี้ถ้าไม่ทำไม่อะไรก็ท่านก็จะลำบากอยู่อย่างนี้แหละครับนะอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะรัฐบาลนี้มันบริหารประเทศล้มเหลวแล้วนะครับไปไม่รอดนะครับไปไม่รอด ทุกคนเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดทั้งประเทศแล้วว่าไปไม่รอด ไอ้พวกทหารตำรวจนะที่มันมาเที่ยวเดินจับเด็กนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายทั้งมวลนะไอ้นั่น ไอ้พวกไอ้ทหารตำรวจนี่มันก็คุยกัน มันคุยมันก็ไม่ชอบรัฐบาลเหมือนกันแต่ที่มันต้องออกมาเพราะว่าเอ่อถูกบังคับนะหนึ่งถูกบังคับสองได้เบี้ยเลี้ยงนะเออแล้วออกมาแล้วก็มาจับลูกหลานตัวเองมันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะแต่มันต้องออกมา ใช่ไหมมันต้องออกมาทำตามหน้าที่แต่พอออกมาแล้วจะทำตามหน้าที่เต็มร้อยหรือไม่นะมันอีกเรื่องนึง แต่ตำรวจทหารคนไหนที่โอ้แม่งกูกูจะต้องเอาให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนพวกนี้ก็ถูกรัฐถูกประชาชนเอาไปหิหมดนะครับไม่เหลือนะครับไม่เหลือนะครับเอองั้น เวลาเรามาเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยในทุกๆเรื่องนะโดยเฉพาะเรื่องเราชนะที่จะ เริ่มในวันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เป็นปีที่ เป็นวันที่ทุกคนใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ หนึ่งหน้าคอมสองหน้ามือถือเพื่อที่จะกดยืนยันตัวเองว่า ลงทะเบียนเอาหรือไม่เอาเอาหรือไม่เอานะคนที่ไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ต้องไปคนที่ไม่มีสิทธิ์นะครับไม่ต้องเสอะไปลงนะครับ นะไม่ต้องไปเสอะไปลงถ้าไม่มีรู้ตัวไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมาอีกนะครับ ที่ผมได้ข่าวมานี่นะ แถวไอ้ไอ้ เนี่ยแถวอะไรเขาเรียกอำเภอ อำเภอโคกสำโรงอำเภออะไรแถวเนี้ยนะ แถวจังหวัดลพบุรีเนี่ยครับอ่า ก็มีหนังสือ ทวงเรื่องเงินอะไรนะเราไม่ทิ้งกันนะแล้วที่ว่าได้เดือนละห้าพันห้าพันห้าพันเนี่ยหมื่นห้าปรากฏว่าเขามีหนังสือเรียกร้องเอาเงินคืนนะครับ สืบไปสืบมาปรากฏว่าคนที่ไปลงทะเบียนนะมันเป็นข้าราชการมันไปลงด้วย พอไปลงปั๊บมันได้รับเงินคนละเดือนละห้าพันห้าพันสามเดือนก็หมื่นห้า พอเขาตรวจสอบเสร็จปั๊บเขาก็เอาเงินคืนครับเงินคืน เงินคืนก็ทีนี้ก็มีปัญหาแหละครับ พอเอาเงินไปใช้หมดแล้ว นะพอมีเงินไปใช้หมดแล้วก็ต้องไปทำ เรื่องขอผ่อนผันแล้วครับทีนี้อ่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ได้นะครับเพราะตัวเอง อ่าเพราะกฎกติกามันบอกในต้นแล้วว่าอ่าคนที่ไม่มีสิทธิ์คือใครบ้าง แล้วดันไปดันทุรังไปลงอะไรอย่างนี้ก็สมควรแล้วนะครับสมควรนะ แต่ส่วนคนที่มีมีสิทธิ์ คนที่มีสิทธิ์แต่แต่ไม่มีสิทธิ์ คนที่มีสิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ก็คือคนที่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเครื่องมือไม่มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่จะไปลงทะเบียน นี่คือคนมีสิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ ใช่ไหมส่วนคนที่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์แต่ไม่ใช้สิทธิ์อันนี้ไม่เป็นไรนะไอ้ส่วนคนที่ไม่มีสิทธิ์แต่ดันไปใช้สิทธิ์ไอ้คนนี้ก็ซวยนะนะอ่ามันมีหลายอย่างในเรื่องพวกนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ ติดตามข่าวเรื่องเราชนะอยู่นะครับเพราะว่าเขาไปเดินขบวนขับไล่เอ้ยไม่ใช่ขับไล่ไปยื่นหนังสือเพื่อที่จะเรียกร้อง อ่าให้ประชาชนในคนทั้งประเทศเนี่ย ได้รับเงินตรงนี้ทุกคนและ จ่ายเป็นเงินสดนะเขาที่เขาไปเรียกร้องเขาต้องการให้จ่ายเป็นเงินสดเขาไม่ต้องจ่ายให้ว่าเป็นรายสัปดาห์ รายสัปดาห์ไปซื้อของยังไงซื้อแม่ทุกทุกสัปดาห์จนกระทั่งเต็มบ้านเต็มเมือง ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้นะเงินมันก็หายไปเพราะเพราะตัวเองอ่ะ ได้สิทธิ์แล้วถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ได้ ใช่ไหมอ่าก็นี่ก็เลยต้องเกิดปัญหาขึ้นมาตอนนี้นะครับเกิดปัญหาขึ้นมานะครับก็เลยมีการยื่นหนังสือ ภายในเจ็ดวันต้องทราบคำตอบ <coughs> ส่วนของนิสิตรามคำแหงเนี่ยไปยื่นที่รัฐสภาเนี่ยให้รัฐสภาดำเนินการอ่าและอีกคดีหนึ่งก็คือเรื่องของนาย นายศิระ ไอ้สอสอสออะไรนั่นน่ะศิระศิระอะไรนั่นน่ะเจนจาคะอะไรสักอย่าง นะ อันนี้ก็ รัฐสภาเขาให้หยุดปฏิบัติหน้าเขายื่นไปที่ที่รัฐศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับก็ต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเอายังไง รับเรื่องไว้เฉยๆแล้วค่อยพิจารณาหรือว่าไม่ทำอะไรเลยก็ในก็เดี๋ยวค่อยตามตามเรื่องนะครับค่อยติดตามกันนะแต่ถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็สสศิระก็มีปัญหาเลยครับนะ นะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสสนะต้องเป็นให้ดีๆนะอย่าแบบอย่าไปเที่ยว หาเรื่องคนนู้นคนนี้เสียหายหมดนะครับ แต่ทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะ มี มีชนะติดหลังมาเยอะแยะนะ เวลามาเป็นสสเนี่ยทุกคนสังเกตว่าเป็นสสสวเนี่ยมันมีชนะติดหลังกับทั้งนั้น แต่พอมาเป็นแล้วมาทำกลางเอากฎหมาย มามา มาทำทำตัวเองเหนือกฎหมายแล้วกฎหมายมาคุ้มครองตัวเอง เนี่ยมีเยอะนะคนประเภทนี้เยอะมากนะในประเทศไทยนะ ผมถึงบอกนะว่าปีหกสี่ปีหกห้าสองปีนี้จะเป็นปีแห่งการล่มสลายของสังคมไทยแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาด นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้คนที่ลงทะเบียนเราชนะนะครับ ได้รับอานิสงส์ท่วนทั่ว แล้วก็ได้ใช้จ่ายเงินสดนะครับใช้จ่ายเงินสดนะไม่ใช่ว่าจ่ายเป็นรายสัปดาห์อีกนะครับตามที่เขาไปเรียกร้องนะครับ เออตามที่เขาเรียกร้องถ้าได้ตามนั้นก็ถือว่าเป็น เอ่อเป็นวาสนาของพวกท่านนะครับนะก็แล้วก็ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับ สำหรับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ เรามาคุยกันแบบหอมปากหอมคอสวัสดีครับ